นี่ครับ กระเป๋า ประเภท เครื่องมือช่างนะครับ ที่เอาไว้ใส่อุปกรณ์เวลา ขึ้น ทำงานในที่สูงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เป็นผ้า คอดูล่านะครับ ซื้อมาจากร้านญี่ปุ่นมือสองนะครับ ในราคา สองร้อยสามสิบ บาทครับ ดูจากการตัดเย็บแล้ว ค่อนข้างที่จะ แน่นหนาถาวรกว่า ที่เราสั่งผ่านแอปส้มแอป น้ำเงินมานะครับ เห็นไหมครับ การตัดเย็บ หมุดในการย้ำก็เป็นหมุดทองเหลืองอย่างดีนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ การตัดเย็บค่อนข้างที่จะเนียบครับ เห็นไหมครับ นี่ ชิ้นที่สองของญี่ปุ่นมือสองวันนี้ครับ ในราคา สองร้อยสามสิบ บาท สำหรับสายช่าง นี่เห็นไหมครับ ค่อนข้างที่ จะจะสภาพยังใหม่มากเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ฝั่งนี้ก็จะไว้เกี่ยวกับเข็มขัดนะครับ นี่ คาดไว้ที่เอว นี่